ครับ ขอแชร์เคสอีกสักเคสหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
อ่า
จากโครงการครูพอเพียงเมื่อ EP 2เนาะครั้งที่แล้ว
อ่า
ครั้งนี้
อ่า
EP 3พี่เกียรติมีเคสมันๆอีกเคสหนึ่งอ่ะที่พี่เกียรติแชร์ให้ผมฟังผมก็อยากให้พี่แชร์ให้คนดูฟังเหมือนกัน จริงๆผมว่ามีหลายๆคนนะที่เป็นลักษณะแบบเคสเนี้ย
อ่า อ่า
ก็เริ่มเลยแล้วกันนะพี่ครับ
ได้ได้จริงๆเคสเนี่ยจะเจอก่อนไปครูพอเพียงก็คือหลังจากที่จัดสัมมนาครั้งแรกแล้วได้ค้นคว้าวิธีแก้หนี้ว่าทำยังไงอ่ะ
เริ่มได้เลยครับ ครับ
ก็ได้วิธีแล้วแล้วก็จังหวะเหมือนกับเทวดาส่งคนมาให้เราฝึก
อ๋อ
เออคิดว่าเขาจะมีปัญหานะเพราะรายได้เขาเยอะ
อ่าครับ
ทำงานไอทีเหมือนกันคือเรียนจบมาที่เดียวกันแต่เขา
พอเปิดเผยได้ไหมครับรายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่
เออ ณตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณ200,000กว่าได้มั้งแสนกว่า200,000 ประมาณเนี้ย
200,000 กว่าคือเดือน
ทุกเดือนรายได้เขา
เงินเดือน200,000กว่าใช่ไหมครับ
จำตัวเลข
อ๋อ
จำตัวเลขชัดๆไม่ได้นะเพราะว่าเขามีรายได้หลายทางอ่ะคือเก่งอ่ะเป็นผู้หญิงเก่ง เขาหารายได้หลายทางคือเขาสอนเป็นอาจารย์พิเศษด้วย
อืม แต่ก็โดยประมาณแหละประมาณก็คือ200,000บวกลบ
อืมอืม
นะครับอืมครับ
แสนสองแสนประมาณเนี้ยเออเขามีรายได้หลายทางเอาเป็นว่า พอคนเนี้ย ก็ตอนนั้นนัดเจอเขาจำรายละเอียดไม่ได้นะนานแล้วก็แต่เอาเป็นว่าวันนั้นตอนนั้นมันมีการยื่นภาษีใช่ไหมตอนช่วงมีนาใช่ไหมแล้วนัดเจอกันมันต้นเมษา
ครับ
แล้วก็เลยมันก็มี session ที่เราจะคุยกันใช่ไหมเอ้ยยื่นภาษีเป็นไงก็ถามเขาง่ายๆก็โอ้ยเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกำลังรอสรรพากรคืนเช็ค40,000 บาท <laughs> ยิ้ม
โอ้โหได้เงินคืนก้อนใหญ่
มีความสุข เออเสร็จแล้วพี่เรียนเรื่องพวกนี้มาพี่ก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงพี่ก็เลยเอากระดาษขึ้นมาลองเขียนให้เขาดูว่ารายได้เขามีเท่าไหร่อะไรยังไงสุดท้ายเนี่ยจริงๆแล้วเขาเสียภาษีปีละ470,000เสร็จแล้ว
อ๋อครับ โอ้
พี่ก็ถามว่าแล้ว
แล้วเขารู้ไหมว่าเขาเสียแล้วเขาเสียภาษีปีละ470,000
เขายื่นทุกเองทุกปีแต่พี่เข้าใจว่าเขาอาจจะไม่ได้สังเกตตัวเลขอะ50ทวิที่บริษัทให้มาเงี้ยแล้วก็คีย์เข้าไปมาเนี่ยคงไม่ได้สังเกต
อ๋อ
โฟกัสแค่เงินคืนภาษี
อ่า
เออก็มีความสุขแล้ว
อ่าคือด้วยความที่เขามีรายได้ที่เป็นแหล่งลักษณะเงินเดือนเนี่ยเขาก็ถูกหักหน้าที่จ่ายไปทุกเดือนนะเนาะ
อืม อืมอืมใช่
คือสมมุติเงินเดือนเขาสองเขาเงินเดือนเขา200,000เนี่ย
อืม
เขาอาจจะถูกหักไปเดือนหนึ่ง30,000กว่าบาทแต่เขาไม่รู้ตัว
อืม อืมอืม
เพราะว่าสุดท้ายเงินมันก็เข้ากระเป๋าเขาถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ประมาณ
เขาก็เลยเอ้ยไม่ได้รู้สึกว่าเสียภาษีเยอะแยะอะไรมากมายสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็แค่กรอกภาษีไป
เออ
ยื่นเว็บอะเอาง่ายๆมันก็คำนวณให้หมด
เออเออเออ อารมณ์ประมาณนั้น
แล้วสุดท้ายก็โทรมาว่ามียอดคืนอยู่45,000
เออขี่ไปแล้วมียอดคืน 40,000
แต่ไม่เคยไปดูเลยว่าตัวเองเสียภาษีเนี่ยยอดภาษีที่อยู่ใน50ทวิมันเท่าไหร่
อืมอืมหน้าที่คือเราต้องทำให้เขาเห็น <laughs> เหมือนใจ
อ่าโอเคครับ พอเห็นแล้วเป็นไงต่อครับ
ก็ดูเขาอึ้งอึ้งไปนะแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้สังเกต แล้วก็เลยบอกว่าจะทำงานกี่ปีตอนปีนั้นที่คุยกับเขาเขาอายุประมาณ30ไปปลายๆน่าจะ 38มั้งถ้าจำไม่ผิดก็เลยบอกว่าจะทำงานกี่ปีอ่ะ
นะ ครับ
เขาก็ ไม่ค่อยไม่ตอบนะก็บอกว่าก็เลยถามนำไปถึง60ไหม ก็งั้นก็ประมาณ20เนาะแล้วพี่ก็เลยส่งเครื่องคิดเลขเขากด470,000 คูณ20ได้เท่าไหร่
อืม
เท่านั้นแหละ
ตัวเลขออกมา
สิบเกือบ10 ล้านอ่ะ9 ล้านกว่าเกือบ10 ล้าน
อ๋อก็แปลว่าวันเนี้ยเรากำลังจะบอกเขาว่าไอ้ที่เสียภาษีอยู่470,000ทุกวันเนี้ย ถ้า
ทำไมวางแผน
เฉพาะเสียภาษี จนถึงเกษียณอายุโดยที่คำนวณจากยอดปัจจุบันด้วยไม่ต้องคิดหรอกเงินเดือนขึ้นหรืออะไรต่ออะไรเนี่ย
เงินหาย เออเงินหาย
เกษียณอายุเนี่ยเฉพาะยอดเนี้ยคือเกือบ10 ล้าน
เออ <laughs> นั่นแหละ
โอ้โหแล้วเขาเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนแรกเขาก็คือตอนนั้นไม่ยังไม่สนิทมากนะตอนนั้นแค่แบบ นัดเจอเรื่องอะไรมุ้ยจำไม่ได้ละเอาไม่เคยไม่ได้สนิทมากถึงขั้นคุยเรื่องส่วนตัวเยอะอะนะแต่ก็คุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็เลยทำให้เขาดูว่าเออถ้าเขาวางแผนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็คือเอาส่วนหนึ่งไปเก็บเป็นเงินเก็บภาษีเกี่ยวกับอะไรเงี้ยก็คำนวณให้เขาดู
ครับ ครับ อืม อืมครับ
พอคำนวณให้เขาเสร็จเขาก็เห็นประโยชน์แหละเขาบอกว่าเออแต่ตอนเนี้ยเขาไม่มีตังค์นะพี่ก็เฮ้ย <laughs> เงินเดือนขนาดนี้ไม่มีตังค์เออเป็นไปได้ไงเขาบอกเขาตอนนี้เขาติดหนี้บัตรเครดิตอยู่ที่ประมาณ700,000
เป็นไปได้ยังไง
กว่าบาท เออมันก็เลยเหมือน
โอ้โห
case study เลยเนาะเหมือนกับประมาณว่าเฮ้ยฉันเพิ่งเรียนเพิ่งไปค้นคว้ามาเนี่ยได้ใช้เลย ก็เลยพาเขาเข้า process
แล้ว
อืม
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็พาเข้า ก็พาเข้า process ก็คือ ทำงบประมาณให้เขาดูก่อนก็นั่งไล่กันว่าเขามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างก็นั่งไล่แล้วก็ให้ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยเขาก็บอกว่าเออ ตอนที่เขาออกจากงานก่อนหน้าเนี่ยคือเขาไปทำธุรกิจ แล้วเขาทำธุรกิจโดยที่ไม่มีเงินเก็บอะ ทำธุรกิจโดยที่ว่าเขาใช้บัตรเครดิต
อืม
<laughs> แต่เขาไม่มีความเข้าใจเรื่องดอกเบี้ยทบต้น ก็เลยโมโห
หมายความว่าไปจากบัตรเครดิตเนี่ยออกมาเพื่อมาทำธุรกิจส่วนตัว
อืม เออเขาทำธุรกิจส่วนตัวก่อนแล้วพอไม่มีเงินทุนเนี่ยเขาก็ คือสมัยก่อนอ่ะเครดิตบูโรใช่ป่ะแต่ก่อนไม่มีไม่แน่ใจตอนนั้นเครดิตบูโรเกิดยังแต่รู้แต่ว่าการเอาอนุมัติวงเงินเนี่ยเขาแบงค์ใครแบงค์มันอ่ะ งั้นเขาจะได้
อืม
เยอะไงแต่เดี๋ยวนี้เขาเอาตัวเลขรวมแล้วเนาะตัวเลขมันก็ความเป็นจริงก่อน
อ่า ใช่ตัวเลข ตัวเลขโดยรวมแล้วเดี๋ยวนี้
อ่า เดี๋ยวนี้รวม
อ่าครับ
ตอนนั้นมันเหมือนกับเขาได้วงเงินเยอะอ่ะได้เป็นหลักหลายล้านอ่ะหลักล้านอ่ะเออ ก็เลยเหมือนกับประมาณว่าอ่ะพอไม่มีเงินเก็บเขาก็เอาบัตรเครดิตไป ใช้เป็นเงินทุน รวมกับตอนนั้นตอนที่เขาเครียดมากๆอ่ะเขามีช่วงบางช่วงที่ออกจากงานมาพักใจ
อืม
<laughs> ประมาณนั้น <laughs> พอตอนไม่พักใจแล้ว
พักใจ จากเครียดเรื่องงานก็เลยมีช่วงที่ว่างงานว่างั้นเถอะ
เออเครียด ใช่ใช่ใช่ก็เลยเหมือนกับว่าก็เอาเงินจากบัตรเครดิตเอาไปใช้ประมาณนั้น
อ่า ครับ
อืม ก็เลย
โดย เขารู้ไหมว่าดอกเบี้ยบัตรเครดิตเท่าไหร่ครับ
เขารู้แต่ว่าเขาไม่ได้เข้าใจว่ามันจะเยอะขนาดนี้ไง
อ๋อ
คือมันเหมือนคนเห็น
แล้ว วงเงินเจ็ดแสนวงเงิน700,000นี่บัตรเครดิตล้วนๆเลยไหม
700,000กว่าตอนนั้นที่คุยกันเจ็ดบัตรเครดิต
ทั้งหมดเลย
อืม
โอ้โห
บัตรเครดิต เออ
ถ้าขั้น บัตรเครดิตเนี่ยอย่างน้อยๆก็20%แล้วนะครับ
อ่าเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยก็พอให้ข้อมูลอะไรเขาเสร็จปุ๊บเราก็วางแผนอย่างอื่นต่อก็ว่าเพื่อให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่วันนี้เขาทำงานแล้วมีรายได้นะ เขาต้องบริหารจัดการเพื่อวันที่เขาเพราะเขาดูแนวโน้มน่าจะโสด <laughs> แนวโน้มน่าจะโสดก็เลย
อืม
<laughs> คุยกันก็จะมีเซนส์ในการที่จะวิเคราะห์ได้คนนี้โสดแน่นอน
เออ อ่า อ่า
เก่งเกินไงผู้หญิงเก่ง <laughs> ก็เลยคุยอะ
เก่งเกิน
<laughs> เก่งมากเลย
เออ
นิสัยดีนะแต่ว่าเขาแบบ active อ่ะก็เลย
อ่า
บอกเขาว่าก็เลยคำนวณไม่ใช่แค่ภาษีอย่างเดียวคำนวณเงินเกษียณให้เขาด้วยว่าเขาต้องมีเงินเกษียณเท่าไหร่ แล้วก็เลยไล่ทีละเรื่องไล่ทีละเรื่องมีเรื่องอะไรบ้างอ่ะมีเรื่องเกษียณแล้วก็ เรื่องวางแผนภาษีเรื่องเกษียณแล้วก็อ๋อรู้สึกเขาจะมีผ่อนบ้านอยู่ด้วยเขายังมีกำลังยังมีผ่อนบ้านอยู่
อืม
ก็เลยคุยเรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยเลยทั้งหมดแล้วก็พาเขาทำเองงบประมาณรายรับรายจ่าย
ครับ ครับ
แล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยเขาต้องจดรายจ่ายนะแล้วก็คือคนเนี้ยด้วยความที่รายได้เขาเยอะเพราะฉะนั้นพี่สังเกตว่าเวลาเขานัดเจอกันอะไรเงี้ยเขาจะนัดสตาร์บัค <laughs> ไลฟ์สไตล์แบบนั้น
อ๋ อครับ
ก็เลยยกตัวอย่างวิธีการตัดค่าใช้จ่ายให้เขาดูสองสามเรื่อง
ครับ
ก็เลยว่าเออสตาร์บัคปกติกินบ่อยไหม เขาบอกเออวันไหนเครียดๆก็สองรอบ
อืม
สามรอบเออจากตึกแล้วเดินลงมา
อืม อืม
<laughs> สามรอบ
สองรอบก็น่าจะเกินค่าแรงขั้นต่ำแล้วเนาะ
อ่าตอนนั้นมันแก้วละเท่าไหร่วะคือเท่าที่พี่สังเกตเขาจะกินไอ้กาแฟไอ้เนี่ยกาแฟที่มันใส่นมอ่ะ
อ่าก็อ่ะหลักร้อยอ่ะ
แล้วก็จะมีเค้กอีกชิ้นหนึ่ง
หลัก ครับ ครับโอ้โหมีเค้กด้วย
ก็คือ เออ <laughs> คือทีนึงอ่ะจะประมาณ200กว่าบาท
อืมวันหนึ่งสามรอบ
แต่ถ้าเกิดว่า เออเขาบอกว่าถ้าเครียดมากๆก็สามรอบ
โอ้โห
ตอนเย็นลงมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> ใต้ตึกใต้ตึก
อ่ะ
<laughs> ก็เลยอ่ะโอเคอย่างนั้นลองคำนวณมาว่าส่วนใหญ่จะกี่รอบอะไรเงี้ยก็เลยจิ้มออกมาวันนั้นอ่ะกดออกมากดเครื่องคิดเลขมาว่าปีหนึ่งอ่ะค่าใช้จ่ายแค่สตาร์บัคอย่างเดียว <laughs> 770,000กว่าบาทต่อปี
70,000กว่าบาทต่อ
70,000 กว่าบาท ต่อปี
โอ้โหต่อปีครับ
เออแต่ว่ารายได้เขาถ้ารายได้อย่างเขาเนี่ยกินได้ไม่มีปัญหา
อืม อืม
เออเหตุผลที่บอกอย่างนี้เพราะว่าพี่เคยไปตอนนั้นทำสัมมนาไม่เป็น <laughs> อันนั้นก่อนหน้านั้นก่อนได้ certify นะกำลังเรียนช่วงกำลังเรียนแล้วก็ไปทำแผนให้เพื่อนคนหนึ่ง อันนี้ย้อนอดีตนิดนึงนะก่อนหน้าที่จะ certify เนี่ยไปทำแผนให้เพื่อนคนหนึ่งไม่เชิงทำแผนเราแค่วางแผนแต่บางเรื่องอะไรเงี้ย
อืม
เขาเออเกี่ยวเรื่องนี้มันดีมากเลยว่ะฉันน่ะเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลฉันต้องจัดสัมมนา สัปดาห์ละครั้งเดี๋ยวไปสอนให้หน่อยเออตอนนั้นเนี่ยพอพูดถึงเรื่องสตาร์บัคเนี่ยเขาก็
อ่า อืม
anti เลยอะจะมีคนหนึ่งที่ดู senior หน่อยเออก็
อืม
anti ว่า ก็เลยวันนี้ต้องออกตัวก่อนว่าคุณสามารถใช้ ซื้อกินกินแบบนี้ได้หรือว่าใช้ rate อะไรอย่างเงี้ยได้ขึ้นอยู่กับฐานะ <laughs> ฐานานุรูป <laughs> เออได้ไม่มีปัญหาแต่เอาเป็นว่าณสถานการณ์ของน้องคนเนี้ย
อืม
ตอนนั้นเนี่ยก็คือเราต้องหาทางให้เขาทุกจุดในการที่เขาจะเอาเงินขึ้นมาเคลียร์ ให้หายติดลบอะเอางี้ป่ะแล้วก็แต่ว่าสิ่งที่เขาได้คำตอบหมายถึงว่าแก้ให้เขาก็คือก็ดูมีบ้านใช่ปะบ้านเขาผ่อนไปบางส่วนมันก็จะมีแกลบที่เหลือ
อืม
หมายความว่าบ้านเนี่ยบ้านถ้าเขาผ่อนไปแล้วแล้วก็มันมีมูลค่าเขาสามารถเอาบ้านเนี่ยไปยื่นกู้เขาเรียกว่ากู้อะไรวะอเนกประสงค์มั้งไม่รู้แล้วแต่ธนาคารนะ
ครับ อืม
เอาบ้านเอาบ้าน
อ่ามี
เอาบ้านหลังเดิมเนี่ย
อ่า มันมีส่วนต่าง
เออเออ
อย่างเช่นหนี้ราคาบ้านราคา1 ล้านบาทแต่ว่าหนี้เขามีอยู่สัก500,000เนี่ย
เออ เออ
เขาก็มีวงเงิน500,000ที่สามารถไปกู้ซ่อมแซมกู้อะไรพวกเนี้ยกู้ได้
เออนั่นแหละเอา
กู้เพื่อฟีเจอร์
เพราะหน้าที่
กู้เพื่ออะไรพวกเนี้ยกู้ตกแต่ง
เออใช่ ถูกถูกเพราะ
เรียกกู้ตกแต่งอะไร
เออเพราะคือ
ครับ
หน้าที่เราเนี่ยทำยังไงเอ๊ะก็เลยค้นหาทรัพยากรเขาก็ไม่มีนะก็คือไม่มีเงินเก็บ
ครับ
ก็เลยต้องหาวิธีเอ๊ะมีอะไรเอาบ้านก็เลยบอกเขาว่าเออลองเอาบ้านไปทำวิธีนี้ดู
อืม
เพื่อที่ว่าหนี้บัตรเครดิตตอนนั้นรู้สึกจะ20 กว่าเปอร์เซ็นต์มั้งถ้าจำไม่ผิด
ขั้นต่ำ 20แน่นอนครับบางแบงก์ก็ไปถึงประมาณ25
ยี่สิบ เออยี่ นั่นแหละก็เลยแก้ปัญหาเบื้องต้นโดยการที่เขาก็เอาบ้านเนี่ยไปกู้เพื่อมาปิด
ครับ
ปิดบัตรเครดิตก็เท่ากับว่าดอกเบี้ยก็ลดลงใช่ไหมก็ไปผ่อนอันนู้นอันนู้นมันก็ง่ายขึ้นชีวิตก็ง่ายขึ้น
อืม อืมก็คือว่าที่เขามีหนี้อยู่ประมาณ700,000จากบัตรเครดิตเนี่ยพี่แนะนำให้ใช้วิธีคือ
อืมอืม
เอาบ้านเนี่ย
ดอกเบี้ยถูก
ไปกู้เพื่อที่จะลดอัตราดอกเบี้ยให้มันต่ำลง
ใช่ค่ะใช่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 
แล้วบ้านเนี่ยถ้ากู้ซ่อมแซมกู้อะไรอัตราดอกเบี้ยก็อยู่ประมาณ7-8%ถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่แต่อยู่ประมาณนี้เนาะ
เออเออตอนนั้นรู้สึกจะหกมั้ง
ซึ่ง หกด้วยซ้ำซึ่ง
เอองาน
มันก็มีส่วนต่างจาก20%อยู่ประมาณ14%
อืม
14%ถ้าคิดจากยอดหนี้เขา700,000
อืม
ก็ประหยัดไปปีละแสนเลยนะ
ก็ชีวิตก็ง่ายขึ้นเอาเป็นว่าชีวิตก็ง่ายขึ้นแล้วเราก็เริ่มจัดการตรงอื่นต่อด้วยการที่
อืม ครับ
วิธีจะ วิธีการนะเงินออกมาเนี่ยต้องทำงบประมาณก่อนอะไรประมาณเนี้ยก็ตามไปตามทำตามขั้นตอนอ่ะ
อืมครับ
แล้วก็ ดูว่าค่าใช้จ่ายตรงไหนลดได้บ้างแล้วก็วางแผนตรงอื่นเพื่อให้เขามีเป้าหมายคือพี่เชื่อว่าคนที่พอเวลาเราเก็บข้อมูลเขาเนี่ยแล้วเงินเขามีไม่เพียงพอหรือว่าทรัพย์สินเขามีไม่เยอะมากพอเนี่ยเป็นเพราะอะไรเพราะว่าขาดการตั้งเป้าหมายการเงินแล้วเป็นการเก็บเงินเป็นระบบอ่ะ
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันก็เลยต้องตั้งให้เขาก่อน อย่างน้อยเธอต้องเกษียณนะเกษียณเธอต้องใช้เท่าไหร่ไลฟ์สไตล์อย่างเธอ <laughs> ใช้เท่าไหร่ก็คำนวณมาอย่างน้อยก็มีเป้าในการเก็บเงินเกษียณแล้วถูกปะ
อืม อืม อ่า ครับ
เขาก็จะไม่ว่าเออมีเท่าไหร่ฉันก็ใช้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
เอออันนี้คือ
เริ่มมีเป้าคือสร้างไปสร้างเป้าหมายเขาก่อน
ใช่สร้างเป้าหมายสร้างเป้าหมายต้อง
ว่าเป้าหมายคืออะไรแล้วก็จากวันนี้ไปถึงเป้าหมายจะต้องทำยังไง
ใช่ใช่ใช่วันนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นแล้วคนนี้นิสัยดีมากเลยคือพ่อแม่เขาเป็นข้าราชการครู
ครับ
แล้วตัวเขาเนี่ยโตมาด้วยครอบครัวแบบเนี้ยเขาก็เลยมีจิตวิญญาณความเป็นครูเขาบอกจริงๆเขาอยากเป็นครูแต่ว่าด้วยความที่
อืมครับ
โดยโดยสถานการณ์ของที่บ้านเขาอ่ะเขาจำเป็นต้องมาทำงานเอกชนเพื่อให้ได้รายได้เยอะ
ครับ
ประมาณนี้แหละก็เลยเอาเป็นว่าเขาก็เลยมีจิตวิญญาณในการที่ว่าเฮ้ยคนเรื่องเนี้ยคนไทยต้องรู้ เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเขารู้ตัวว่าเขาเป็นคนฉลาดเออพี่ก็รู้สึกว่าเขาฉลาด เป็นคนที่เก่งเออเก่งจริงเราเชื่อเลยเพราะว่าคุกคีมา
ก็ต้องเก่งแหละพี่เดือนละ 200,000 นะนะ
เก่งมาก เออแต่เขาบอกว่าเขาไม่มีแต่ว่าเขาไม่ทำไมเขาถึงมีปัญหาเรื่องนี้เรื่องเงินเพราะว่าเขาไม่รู้เออ
อืม อ๋ อ ก็ ถ้ามองกันจริงๆคือที่ปรึกษาการเงินเนี่ยมันจริงๆก็เหมือน ความสามารถเฉพาะทางทางหนึ่ง
อืม
เป็นแบบนั้นประมาณนั้นไหมครับพี่
อืม
เนาะเพราะว่าจริงๆอย่างเคสแรกเนี่ยที่พี่เล่าเคสเกี่ยวกับคุณครู
อ่า
จนมาเคสที่สองเนี่ยพี่เคสของคุณพี่ท่านนี้เนี่ย
อ่า อ่า
ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ
อ่า
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่ก็หาจุดที่อย่างคุณครูพี่ก็หาจุดว่าโอเคเขาต้องทำยังไงยังไงยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของที่ปรึกษาการเงิน
อืม อ่า
ในการไปเจอเคสแต่ละเคสเนี่ย มันต้องมองอะไรมองโดยรอบหรืออะไรยังไงพี่พอจะมี trick คร่าวๆไหมครับ
เออที่คร่าวๆเหรอก็ต้องดูก่อนว่ามันปัญหาจุดไหนส่วนมากพี่จะถ้าเกิดอะไรได้เยอะๆจะคุยเรื่องภาษีก่อนว่าเสียภาษีเยอะไหม แล้วก็
อืม
หลักๆเลยก็คือเรายังไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงอะไรทุกคนต้องมีแผนเกษียณ
อืม
จุดเริ่มต้นเลยแล้วเราต้องเข้าใจว่าเขาอาชีพอะไร โครงสร้างของวัฒนธรรมองค์กรเขาเนี่ยถ้าเอกชนกับรัฐบาลและวิสาหกิจก็แตกต่างกัน
อืม
เรา ก็ต้องหาจุดพวกเนี้ยแล้วก็ดูว่าโอกาสที่เขาจะมีปัญหาในเรื่องจุดไหนแล้วก็อาศัยการพูดคุยอ่ะ
อืม
อาศัยการพูดคุยแล้วก็การเก็บข้อมูลเนี่ยมันก็จะเห็นโครงสร้างคือตัวเลขพอเราเก็บไปหลายๆคนเนี่ย เราจะเห็นพฤติกรรมอยู่ในตัวเลข
อืมครับ
ก็ไม่รู้อธิบายไงเนอะแต่พอเก็บข้อมูลปุ๊บจะรู้เลยเอ้ยคนนี้ มีจุดอ่อนจุดแข็งตรงไหนอะไรเงี้ยคนนี้น่าจะมีพฤติกรรมแบบไหนอะไรเงี้ยมันจะจับได้จากตัวเลข
ค่าใช้จ่ายก็จะเจอค่าใช้จ่ายซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆประมาณนี้
ใช่ทีนี้เอาเป็นว่า จากคนนี้ก็เลยมีโอกาสในการจัดสัมมนาครั้งที่สอง
ครับ
แต่ครั้งที่สองเนี่ยเครียดกว่าเดิม เครียดกว่าเดิมถึงแม้จะอินแล้วก็ตามครั้งที่สองคือด้วยความที่เขา
เป็นยังไงครับครั้งที่สอง
ไลฟ์สไตล์อย่างนี้ใช่ไหมเวลาเขาจัดสัมมนาเนี่ย มันก็เลิศหรูอลังการ <laughs> ก็ไปใช้สถานที่ที่แพงๆแล้วก็เก็บ
อ๋อ อ่ะ
มีเก็บค่าเรียนอยู่2 วันเนี่ย3,800แต่เอาเป็นว่าก็ตกลงกันว่าใช้หุ้นกันละกันอย่าเป็นลักษณะจ้างวิทยากรเลย
อืมอืมครับ
สรุปก็คือขาดทุนไปคนละ20,000 กว่าบาท
อ่า
แต่ทุกอย่างเขาอย่างดีนะอุปกรณ์อะไรก็ทำดีมาก
ครับ อ่า ไม่รู้
ก็อืม
ก็เสียเงินไม่ว่านะแต่ก็ต้องไม่เสียหน้า
ใช่เอาเป็นว่าอย่างนี้ทีนี้ <laughs> คนที่เข้ามาเรียนคือก็เก่งจริงอ่ะพอคุยกันเสร็จปุ๊บคุย concept กันเรียบร้อยหมดนะ เขาเป็นคนรีวิวหลักสูตรให้แล้วก็
อืม
เขาจะสอนวิธี ยืนวิธีการว่าวิธียืนเนี่ยพี่ต้องหันหน้านะวิธีสบตาเป็นยังไงเขียนกระดานแบบไหนอะไรเงี้ยเขาสอนหมดเลยนะเออ
อ๋อหมายถึงว่าเขามาก็มา train พี่ด้วยว่าเวลาสอนเนี่ย
เรียนวิธีใช่วิธี present
วิธีการเนี่ยต้องยังไงอ่าครับ
อืมแล้วก็ด้วยความที่เราอะหัวสมองมีแต่ตัวเลขใช่ไหมเวลาเราคุยอะไรมันซับซ้อนคุณครูเนี่ย ในเรื่องตัวเลขอ่ะไม่มีปัญหาอย่างคนเนี้ยเป็นตัวเลขก็ไม่มีปัญหาเพราะอะไรเพราะว่าเขาสายไอทีแล้วก็เขาจบ
อืม
คือเรื่องตัวเลขไม่มีปัญหาเยอะถ้าเราคุยตัวเลขแต่ถ้าเราคุยกับคนทั่วไปอ่ะถ้าเราคุยแต่ตัวเลขหลายคนเขาอาจจะไม่
อืม ครับ
get เนาะ คนเนี้ยจะเป็นคนที่มาช่วยในการที่จะทำไงให้มัน
ครับ
soft ลงอ่ะ
อืม
อืม
ให้มันดูง่ายขึ้น
ให้มันดูง่ายขึ้นและไอ้ที่เครียดกว่านั้นคือตอนเขาทำโปสเตอร์คือเขาเก่งมากนะพอคุยกับ concept ปุ๊บเขาเว็บขึ้นเลยโปสเตอร์มาเลย
อืม
<laughs> เร็วมากทำงานเร็วมาก
ใช่
ทำเว็บเองอะไรเองแล้วก็หาลูกค้าให้ด้วยนะ
อ่ะ อ่าโห
หาคนเรียนมาให้ด้วยครบทุกอย่างแต่สิ่งที่รู้สึกอึดอัดมากคือในโปสเตอร์เขียนว่าโค้ชเกียรติ
ครบ อืม อ่า
คือตอนนั้นเขาใช้คำนำหน้าว่าโค้ชกันเต็มเลยเนาะในที่เวลาเราเห็นเขาโฆษณาแต่ว่าในความรู้สึกของตัวเองคือตอน
ทุกวัน นี้ก็โค้ชอยู่นะทุกวันนี้ก็ยังโค้ชอยู่
นั้น ไม่เดี๋ยววันนั้นรู้สึกกระดาก
เอาเหรอ
เออกระดาก
เออ
โค้ดอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้อ่ะเป็นโค้ดเหรอ เออแต่เขาก็
ก็ไม่เป็นไรก็สุดท้ายก็จัดสัมมนาแล้วก็ผ่านมาได้2
บอกว่า
วัน
จุดก็คือจัดสัมมนาเสร็จ2 วันแล้วมี follow up ครึ่งวัน ทีนี้
อืม
ด้วยความที่คนนี้เขาเป็นคนเก่งและช่างสังเกตเขาก็บอกว่าเออไอตอน follow up อ่ะรวมทั้งตัวเขาด้วยอ่ะ เขาเห็นอยู่อย่างหนึ่งว่าพฤติกรรมซ้ำ
ยังไงครับพฤติกรรมซ้ำ
รู้แล้วก็ยังเหมือนเดิม
อ๋อคือเราก็บอกแล้วว่าควรทำเรื่องนี้ไม่ควรทำเรื่องนี้แต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิม
อืม อืมพฤติกรรม อืม
ครับ
ยังซื้อของ ยังชอบอย่างนี้อะไรเงี้ยก็ยังทำเหมือนเดิมอยู่อะไรประมาณนี้ยังใช้ชีวิตแบบนี้ก็ยังใช้เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้
อืมอืมอืม อืม
เขาก็เลยบอกเออถ้า
แล้วต้อง
มันจะแก้ไม่ได้
ครับ
ถ้าคนที่มีปัญหาจะแก้ไม่ได้แต่คนมีหาเงินได้เก่งเหลือเฟือก็คงไม่มีปัญหาหรอก
อืม
อืมก็เลยเริ่มค้นคว้ากัน เขาก็ค้นคว้าเราก็ค้นคว้าพี่ไปเจอหนังสืออยู่เล่มหนึ่งในเว็บ มาชื่อ My O Money หมายความว่า จิตอยู่เหนือเงิน
ครับ
แล้วก็ค้นคว้าแล้วก็คุยกันตลอดนะเขาก็เลยได้นึกคือเรื่องเขาพูดเรื่องนี้เขาจะพูดเล่มนี้จะพูดถึงตั้งแต่ physical เลยนะในมุมของกายภาพเนี่ยตั้งแต่สมองไปถึงแบบ จิตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยว่ามันมีผลยังไงกับพฤติกรรม แล้วเรื่องนี้เขาจะโฟกัสเรื่องเงินโดยเฉพาะเลยว่าเหตุผลที่คนผลักเงินออกจากตัวคนเกลียดเงินเพราะอะไรอย่างเงี้ยมันมาจากประสบการณ์ในอดีตที่เป็น negative แล้วมีวิธีแก้
อืม
แล้วก็พออ่านด้วยกันเนี่ยเขาก็เลยเอาหนังสือมาให้เล่มหนึ่งเกี่ยวกับของคนไทย ซึ่งพี่ก็มาอ่านแล้วเข้าใจในเล่มเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องสมอง มันมีผลหมดเลยมันจะมีโครงสร้างของสมองซึ่งอันเนี้ย
อืม
ถ้าเกิดชอบก็เดี๋ยวบอกเดี๋ยวคุยกัน
ทริปถัดไป
ถัดๆไปนะ <laughs>
เนาะถัดไป
ถัดๆไปเพื่อมันจะมันมากเลยนะสมองจิต
แล้วพี่คนนี้เนี่ย
อืม
คือจริงๆเท่าที่ผมฟังมาทั้งหมด
อืม
เริ่มต้นจากคนที่ไม่ได้รู้จัก
เออรู้จักไม่
ใช่ไหมครับ
สนิท
เริ่มต้นจากคนไม่รู้จักเนาะจน รู้จักแต่ไม่ค่อยสนิทมากจนทุกวันเนี้ยก็คือจนทำงานด้วยกันอ่ะจนทุกวันนี้ก็สนิทกันแล้วนะพี่เนาะ
ซีปื เออสนิทละ
แล้วเป็นไงบ้างครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ความเปลี่ยนแปลงในตัวเขามีอะไรที่หลังจากที่เขาเจอพี่เกียกแล้ว
อ่า
มีส่วนไหนที่ เขาเรียกว่ามีวิธีการใช้เงินหรือการวางแผนการเงินอันแบบไหนบ้างที่ดูแล้ว น่าจะเปลี่ยนชีวิตเขาได้
เออวิธีใช้เงินเนี่ยก็คือจากเดิมที่อะไรที่เขาแบบ ซื้อตอนเครียดอะไรเนี้ยก็คือมีสติมากขึ้นเนาะ แล้วก็ไอ้ที่เขา
อืม
กินสตาร์บัคทุกวันอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนกับว่าให้รางวัลตัวเองสักอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยเปลี่ยน
อ๋อก็คือลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลง
ลดค่าใช้จ่าย ใช่ใช่ใช่ก็มีหลายอย่างก็คือใช้อย่างมีสติมาก
แล้ว แล้วเวลาได้อะไรแล้วแต่อันนี้ก็คือว่าจะคิดไตร่ตรองก่อนว่าจะยังไงวิธีตรงนี้ทำยังไงพี่
อืม จด จดค่าใช้จ่ายแล้วก็วิเคราะห์ให้เขาเห็นแล้วก็ให้เขาเห็นผลกระทบ
ยังไง อืม
คือคนที่ได้เรื่องตัวเลขอ่ะพี่อยากเก่งตัวเลขพี่จะสามารถเอาตัวเลขโชว์ให้เขาเห็นได้ว่าอันเนี้ยแล้วมันอะไรยังไงแล้วทำให้ตัวเลข เคยเห็นนางแบบปะที่พี่เคยไปหลังเวทีนางแบบอะจริงๆเขาดูตัวยาวๆแล้วหลังเอวเขาตรงๆนะแต่เวลาเขาถ่ายรูปมาบิดเนี่ยเอวเขาอิดเอวสวยนะ
ครับ
เออพี่จะสามารถที่จะเอาตัวเลขกับบิดแบบนั้นได้เลยเป็นความสามารถเฉพาะตัว
อืม อ๋อ
บิดเอวให้เขาเห็นว่าอันเนี้ยมันมีปัญหามีผลกระทบอะไร
อ่า
อ่าแต่ว่าสิ่งที่เขาเปลี่ยนไม่ได้
อืม
ซึ่งมันทำให้เขายังมีปัญหาอยู่ก็คือเวลารีวิวกันเนี่ยก็ยังมีหนี้ก้อนก้อนใหญ่อยู่เป็นหลักแสนทุกรอบ
อืม
อืม
น้อยลงไหมพี่จากที่เรารู้จักครั้งแรก700,000เนี่ย
แต่ดีขึ้น แต่ดีขึ้นดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นเพียงแต่ว่า
ดีขึ้น พอบอกตัวเลขได้ไหมว่าเจอเขาครั้งสุดท้ายเหลือประมาณเท่าไหร่
ถ้าครั้งสุดท้ายเลยเหมือนเกือบหมดแล้วนะ เหมือนก็จะหมดแล้วนะเออหมายถึงครั้งสุดท้ายล่าสุดนะแต่หมายถึงว่าก่อนหน้านี้ระหว่างทาง
ก็ อ๋อ อืม
เพราะมันมาจากอะไรมันมาจากว่าตอนที่คือมันก็คาอยู่ในใจเนอะใช้คำว่าโค้ชเกียกเนี่ย
อืม
แล้วก็มันจังหวะช่วงนั้นศึกษาเรื่องพวกนี้แล้วก็พอดีมีพี่คนหนึ่งชวนไปเรียนตอนนั้นไม่รู้จัก เขาก็บอกว่าเนี่ยพี่อย่าไปเรียนอันเนี้ยเรียนฟรี3 วัน แล้วไอ้ที่ปวดขาเนี่ยหายปวดขาเลย
อืม
ทีนี้ถ้าพี่เขาเชียร์ขนาดเรียนพูดซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยแสดงว่ามันต้องดีมาก <laughs> ใช่ไหมเลยตามไปเรียน
อ่า
<laughs> อ่ะโอเคลงทะเบียน
อยากรู้
แล้วเขาไปเรียนเป็นเพื่อนด้วยนะ
อืม อืม
<laughs> ดีมากเลย โอ้โหวันนั้นมีความรู้สึกว่าโอ๊ยกฎแรงดึงดูดทำงานนี่หว่าเรากำลังหาเรื่องนี้พอดีเลยอ่ะเรื่องที่เราอ่าน My Own Money แล้วไม่เข้าใจวิธีการในการเขียนสคริปต์ที่จะเปลี่ยนจิตใต้สำนึกอ่ะมาเจออีกวิชา
อืม เนาะ อ่า
เรียนปุ๊บลงทะเบียนทันทีค่ะ อ่า
อ่า
ตอนนั้นก็คือ
จิตใต้สำนึกเกี่ยวกับการเงินใช่ไหมที่พี่เอ๊ะคืออะไร
เออ ใช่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 แต่ว่าอันนั้นจะแก้ทุกเรื่องแต่แก้จากจิต
อืม
แก้จากจิตเขาเรียกคือแต่พี่ก็ได้ cert มาละก็เท่ากับได้ cert อีก cert หนึ่งเป็น cert เขาชื่อว่า therapeutic เดี๋ยวนะมันชื่อ therapeutic ติก
อืมครับ
therapeutic แปลว่าบำบัด เป็น master coach
อื ม
ซึ่งอันเนี้ยมันจะรวมหลายๆศาสตร์รวม NLP NLP ย่อมาจาก Neuron Linguistic Programming เป็นภาษาสมอง แล้วก็ timeline therapy เป็นการย้อนอดีตแล้วก็ไปแก้อะไรบางอย่างที่อดีตที่เราเคยตีความมาตอนวัยเด็ก
อืม อืม
แล้วก็มี hypno มีหลายอย่างมากเลย
ก็ อันนี้เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าดีกว่า
เออเอาไว้นะ เอาเป็นว่า
จะได้เจาะ ว่าจิตวิทยาทางการเงินเนี่ยมันคืออะไร
อืม อันนี้มันจะลึกกว่าจิตวิทยาเอาเป็นว่า
ครับ แต่ว่าพี่
อืม
วันนี้เคสเนี้ยที่พี่คุณพี่ท่านนี้เนี่ยก็คือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากเจอพี่อ่ะสิ่งที่เขารู้เลยอย่างแรกคือเขาไม่เคยรู้เลยว่าเขาเสียภาษีปีละ470,000
อืม อืม ดอกเบี้ย
เขาก็ได้รู้แล้ว
อืม
ว่าเนาะแล้วก็เงินที่เขาไปกดมาจากบัตรเครดิตเนี่ยเขาคิดว่าดอกเบี้ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
อืม อืม
แต่จริงๆมันก็ได้เรื่องเหมือนกันแต่หลังจากที่ไปเขาเรียกว่าเป็นการรีไฟแนนซ์อย่างหนึ่งอะเนาะเพราะว่า
อืม
ย้ายเงินจากหนี้บัตรเครดิตมาเป็นหนี้บ้านเนี่ย
อืม อืม
ก็สุดท้ายแล้วตัวหนี้ก้อนนี้ก็ อยู่ในดอกเบี้ยที่มันลดลง และทำให้ทุกวันนี้หนี้เกือบหมดแล้ว
ใช่ คือจริงๆเอาเป็นว่าพฤติกรรมเขายังซ้ำอยู่ช่วงหนึ่งนะแล้วพอดีพี่เรียนโค้ชอ่ะ
อืม
ก็เลย
อ่าครับ
เอาไอ้วิธีเนี้ยไปแก้ไปช่วยกันอ่ะก็คือมีการ discuss กันแล้วช่วยเขาค้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ได้
ก็คือเริ่มใช้จิตวิทยาทางการเงินกับเขาไปแล้ว
ตอนเนี้ยแก้ได้พี่ว่า100%แล้วล่ะ
อ๋อ
แต่ค้นไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าทีเดียวจบนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบชำนาญขนาดนั้นแค่คุยกันไปเรื่อยๆ
อ๋อครับครับ
แล้วก็ค่อยไล่ทีละเรื่องทีละเรื่องจนกระทั่งไปแก้ได้มันมีหลายเหตุการณ์ในชีวิตเขาอ่ะ
อืม
แล้วปัจจุบันก็คือเขาก็
โหอันนี้ผมว่า อันนี้ผมว่ายิ่งกว่า CFP เยอะเลยนะยิ่งกว่าที่ปรึกษาทางการเงินเยอะแยะเลยนะครับถ้าเป็นเรื่อง
ใช้ร่วมกันใช้ด้วยกัน
ฮะ
อืมมันใช้ด้วยกันใช้ร่วมกัน
นะ อ๋อเป็น
อืม
อีกแขนงหนึ่งเกี่ยวกับทางการเงิน
ใช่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  แต่รู้ไหมว่าพี่อะตื่นเต้นมาก <laughs> ตอนที่ตั้งใจจะมาทำคลิปเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์เนี่ย แล้วก็คือกลัวว่าคนที่ฟังจะไม่รู้จักคำว่า CFP คืออะไรก็เลยกะว่าคลิปถัดไปจากคลิปแรกอ่ะจะอธิบายเกี่ยวกับ CFP พอกลับไปค้นที่เว็บ
อ่า
CFP เพื่อที่จะให้อธิบายให้ถูกต้องตาม
อ่า
เนื้อหาเขาเนี่ย เอ้ยมันตื่นเต้นอ่ะปี 2021 น่ะ เขามีเพิ่มเติมเข้ามาเพราะว่าเขามีการปรับตลอดนะมีเรื่องเกี่ยวกับจรรยาบรรณมีอะไรเงี้ยก็แต่ละปีแต่ละปีปี
อ่า ครับ
2021 เขาเอา Financial Psychology เข้ามาเพิ่มมา
คืออะไรครับ Financial
Financial Psychology คือจิตวิทยาการเงิน
จิตวิทยาการเงินครับ
เขาบอกว่ามันกระทบมาจากโควิดแล้วมันมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านจิตใจของคนหรืออะไรประมาณเนี้ย แต่พี่ไปดูอีกทีนึงอ่ะตอนช่วงนั้นมันมีปัญหาปี
อืม
2020 อ่ะมันมีปัญหามันมีหนังสือเล่มหนึ่งออกมาเขาเรียกว่า Financial Psychology
ครับ
เดี๋ยววันไหนก็จะมาคุยเล่มนี้ให้ฟังเหมือนกัน อันนี้จะไม่ลึกเท่าการโค้ชที่พี่เรียนมา
อ่า
แต่ว่ามันสามารถที่จะฝึกได้โดยที่ว่า
ครับ
มันเป็นนกลไกของร่างกายในการทำซ้ำๆ21 ครั้ง เพื่อจะเปลี่ยนผังสมอง อันนี้เดี๋ยวมาเล่าอีกทีนะ เพื่อจะเปลี่ยนชะตาชีวิตอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ย วครั้งหน้า
<laughs> สัมพันธ์กันหมด
เดี๋ยวครั้งหน้าลองแนะนำวิธีหน่อยพี่ว่า เดี๋ยวคิดเคสดีกว่านะว่าเคสไหนมันน่าจะเกิดขึ้นกับคนทั่วไปเยอะๆเนี่ยแล้วลองมาทำดูว่า21ครั้งเนี่ยแล้วมันเปลี่ยนจริงไหมเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีประมาณนั้นเนาะพี่เนาะถ้าเป็นคลิปหน้า
อ่า เออเออเออได้
โอเคถ้างั้นคลิปวันนี้ก็โอเค เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเคสนี้เรื่องการแบ่งปันเคส
ประมาณนี้ ได้ ได้
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ